ไป
โอ้โห
ฉายาที่มาขุนเข่าพลังม้านี่คืออะไรบาสบอกดิ
อืม
ฉายาขุนเข่าพลังม้านะครับมาจากก่อนชกต้องกินหมา5 เม็ด
เฮ้ย
มาที่ไหนฉายาเขา
ยายายา
ฉายาจับตีทั้งยกเลย
อ๋อนั่น
เออ
เอาเรียกว่าขุนเข่าพลังม้า
ขุนเข่าพลังม้า
นี่แหละครับขออย่า
ตีเหมือนม้า
เออ
สมัยนั้นเด็กๆนี่นะ
เวลาตีเหมือนม้า
ผมได้ยินชื่อเสียงนี่มานานแล้ว นะถึงว่าเคยต่อย
เออ
ขอเขาตามมึงยุคมึงนะมึงอย่าหยุดจะขี้แตกเลยพูดให้ฟัง
เออนี่ตัวแค่นี้มาถ่ายรูปอยู่กับพี่ชายเขาอ่ะ
กูต่อยกับพี่จ๊อกกูก็ตายเจอพี่ตายอย่างเดียว
ที่เดียวตอนนี้นะครับ
โอ้
สมัยชกมวยเป็นฉายาขุนเข่าพลังม้า
พลังม้า
มาไม่มีใครไม่รู้จัก
แต่ว่าตอนนี้ ม้าโดนตำรวจจับตอนนี้หามาเลี้ยงควายแล้ว
อ๋ออ๋อ
ควายงาม
นี่ควายดูเห็นยังนี่ตัวนี้ควายสวยงามเลยนี่ควายเผือก
นี่ควายงาม ควาย
สวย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 
ตัวเท่าไหร่ครับ
ว่าอันนี้มัน
300,000
300,000เลยเหรอ
300,000
ใช่ค่ะ
ตัวนี้300,000
โอ้โห
โอ้ยตัวนี้
ก็จะสวยนะ
ตัวละ 100,000
ไม่ตัวนี้ธรรมดามันต้องเป็นล้านนะถ้าเลี้ยงสวยงาม
ตัวนั้นไอตัวนั้นแสน
ตัวนู้นแสนแต่ตัวนี้
ตัวนี้แสนตัวนี้
อันนี้สาม
นี่อายุอะไรนะพี่
300,000
ตัวใหญ่กว่าของคุณน้ำธีรพัฒน์นะคะ
อายุประมาณ 5 ปีกว่า
ควาย
อ๋อใหญ่กว่าหอยน้ำใช่ไหม
มันกี่ปีที่อยู่กี่ปีควาย
มัน
ตอนนี้ก็เลี้ยงงัวด้วย
มาอยู่กับพี่นี่ประมาณ
จ้าเลี้ยงแต่ควายหนูบ่มักเลี้ยงงัวไหมคะ
จักปีแล้ววะเขามาอยู่จักปีแล้วเนี่ย มาอยู่เขาจักปีแล้วสาม
เลี้ยงไม่ได้น้อยแล้ว
3 ปี
ปี
อ๋อ
โอ้ก็ยังไม่แก่
กว่าแล้ว
แล้วมันอยู่กี่ปีที่ควายอายุของมันจริงๆแล้ว
อุ้ยเยอะ
มันอายุเว้ยไม่รู้มันยังไม่เคยเห็นว่ามันอายุ
เหรอ
ไม่รู้มึงตายก่อนมันน่ะ มึงตายก่อนควายอ่ะ
ดี ไม่ดีตายก่อนมันเลย
ว่าตอนนี้เนี่ยนะตอนนี้ควายอายุเท่านี้กับกูแล้วลูกใครไปก่อนกันนะ
ก็นั่นน่ะมึงตายก่อนควาย
เฮ้ย 5 ปีกูลองวะ
นั่น
อ่ะนี่
เราเปลี่ยนแล้ว
นั่งคุยนั่งคุย
มา
เชิญครับพี่เชิญครับ
นั่งคุย
นี่พี่ประจำตำแหน่ง
แล้วนั่งฝั่งไหนเอามานั่ง
พี่จ๊อกนั่งเปเลย
เอาเลยพี่
เลยครับ
ตามสบายเลยเนาะ
อาจารย์นั่งนี่
เนี่ย
โอเคโอเค
เลย สบายเลยนะ
ครับบรรยากาศ
อ่ะ
ระวังคนหงายหลังนะ
ต้อยมานั่งครับพี่จ๊อก
พี่ต้อยอยู่นี่เลย
ต้องไปหงายหลังนะ
วันนี้มาเป็นพิธีกรรับเชิญด้วย
อืม
ช่องเงาะทะเลนะครับพี่สามารถนะครับมาเหมือนเดิมครับเจ้าของช่องนะครับพี่ต้อยนะครับ ดีเซลน้อยก็มาวันนี้มาที่บุกขอนแก่นนะครับยังอยู่ขอนแก่นครับมาดูตามหาตำนานมวยอีกคนหนึ่ง
สวัสดีครับ
ใช่
อยู่อำเภอกระนวนจังหวัดขอนแก่นครับเขาคือ
ขุนเข่าพลังม้า
ขุนเข่าพลังม้าจ๊อกกี้ศิษย์กัน
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ภัย
จ๊อกสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมเตรียมมุ่งครับ
จ๊อกเป็นไงสบายดี
สบายดีครับ
ไม่ปีนี้พี่จ๊อกเท่าไหร่แล้วอายุ
จะตั้งให้เห็นปะ ไม่เห็น
67 68 แล้ว
67 67 67
97เท่าไหร่
97 97มันก
68 จะเข้าไปแล้ว
็ 68 68 97อ๋อพี่จิตติ99
กี่ปีมันรุ่นหลานเป็นหลาน
รุ่น 2 ปี
เป็นพี่น้องกันไหมเพราะว่าตอนนั้น
เป็นหลานเป็นพี่น้องเป็นหลานเดียวเป็นลูกอา
นะเขาดังคู่กันมาเลยนะ
ดังคู่
คู่กันมา
พี่จ๊อกเป็นคนที่ไหนเด็กบ้านเกิดเลยที่ขอนแก่นเนี่ย
บ้านเกิด ที่ของจ๊อกกี้นี่บ้านอำเภอกระนวน เอ้ยอำเภอน้ำพอง
อ๋อน้ำพองปากทางนู่นนะนะ
ทางนี้น้ำพองทางนี้
ไม่รู้เข้าทางไหนไม่รู้
เพราะว่าก็เลยมาแต่งงาน มามีครอบครัวอยู่กระนวน
พี่จ๊อกมาอยู่กันนวลกี่ปีแล้วเนี่ย
จักปีแล้วเหรอ โอ้ก็โดนพอ222อ่ะ
โอ้ย
ใกล้กันถือว่าใกล้กันแหละเพราะว่า กระนวลน้ำพองเขตติดต่อกันมาเจอสาวที่นี่
เขตติดต่อกันอ่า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 
เจอสาวสวยที่นี่
สาวสวยที่นี่
พี่จ๊อกต่อยมวยครั้งแรกเนี่ยอายุเท่าไหร่
13 14 ปีเนี่ยมั้ง ตั้งแต่อยู่ป.1
อ๋อ 13ที่
ปอะไรสักอย่างป.1 ป.2
หัดที่ไหนพี่หัดที่ไหนเริ่มชกที่ไหนครั้งแรก
เริ่มชกที่
น้ำพองไงนะ
น้ำพองนั่นแหละ
อ๋อ
ซ้อมที่บ้านเหรอ
ชกที่แถวบ้านอ่ะ
อ่า
คือได้มาต่อยมวยทำไมถึงได้มาชกมวยพ่อ
มันชอบ
ชอบ
ชอบ
อ๋อ
อืม
ชอบต่อยชอบตีมันตั้งแต่เป็นเด็กก็ชอบ
แล้วพี่จ๊อกซ้อมกับใครอยู่ที่เนี่ยซ้อมมาเป็นนักมวย
มาเป็นนักมวย
ค่ายไหนตอนเข้ามาซ้อมมวยเนี่ย
ตอนเข้ามาซ้อมมวยก็ ไปโตที่กรุงเทพเลยไปเสียกันภัยอยู่นู่นเลย
อ๋อถ้าอยู่นี่ต่อยอยู่นี่เยอะไหม
อยู่นี่ต่อยตามบ้านนอกเยอะ
แล้ว
ต่อยเวทีราชดำพลอ่ะเวทีราชดำพลก็ว่า
อ่าอ่า
เขาเป็น ผ้าเหมือนผ้าใบผ้าวัดอ่ะ
ไม่พี่จ๊อกต่อยเยอะไหมก่อนจะไปอยู่กรุงเทพอ่ะ
สมัยก่อน
ต่อยที่เนี่ยเยอะไหม
ต่อยเยอะเยอะประมาณ20-30นั่นแหละ
อ๋อ
ที่
เราเข้าไปอยู่
ค่าย
ศิษย์กันภัยได้ไงอยู่ของพี่เสิร์ชใช่ไหม
ไปอยู่ศิษย์กันภัยของพี่ประเสริฐ
พี่ประเสริฐกันภัย
ครับ
ซ้อมอยู่ไหนซ้อมอยู่ไหน
อืม
สำโรง
สำโรงอ๋อ
อ้าว
สำโรงใต้สำโรงใต้
สำโรงใต้เอ้าไม่ได้อยู่จ็อกกี้ยิมบ่
เออผมยังคิดว่าพี่จ๊อกอยู่จ๊อกกี้ยิมนะซ้อมอยู่สมมาตรอ่ะ
สมมาตร
ตอนไปอยู่กับพี่มาศเป็นเจ้ากี้ยิม
อ๋อ
อ๋อ
พี่มาศเขา ตั้งชื่อให้
อ๋อ
ตั้งค่ายมวยให้
ไม่ต่อยมวยครั้งแรกชื่ออะไรครับ
ก็จ็อกกี้ศิษย์กันภัยนี่แหละ
อยู่ขอนแก่นกันชื่อนี่บ่
ขอนแก่นก็อยู่นี่แหละใส่พอ
ก็ยังว่าซื้อวางใด
จออ้ายไปดังกรุงเทพเลย
ชื่อนี่ชื่อจ็อกกี้อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ไป เขามาซื้อตัวคิดว่างั้นอ่ะ
เขามาซื้อตัว
เขามาซื้อตัวของจ็อกกี้ไป
อืมอืม
อ๋อ
ไปขายก็หรือว่าไงก็ไม่รู้แหละสมัยก่อนนะ
ไปขายให้พี่เสิร์ชป่ะ
ไม่รู้แหละไม่รู้สมัยก่อนคิดว่างั้นนะ
เพราะพี่เสิร์ชกับป่ามาศเนี่ยเขาจะสนิทกัน
ใช่ใช่
เขาจะเป็นเพื่อนสนิทกันเลย
ใช่ใช่
ผมก็เลยคิดว่าเอาไปอยู่กับป่ามาศไง
ตั้งแต่ มาดตัวเล็กๆกับก้องธรณี
ผมยังเล็กผมไปดูพี่จ๊อกหลายครั้งที่รามเนินอ่ะ
สมัยก่อนยังเล็กอยู่ ยังมาขอถ่ายรูปสมัย
อืม
ที่ลุมพินีอ่ะ
มาเถอะ
ไอ้บ้านก็ ไปอยู่ไหนก็ไม่รู้สมัย
ยัง
บาสยังไม่
ตอนนั้นอ่ะ
ไม่เกิดยังไม่
เกิด
ยังไม่
เกิด
ไอ้บาสยังไม่เกิด
เกิดว่างั้นเถอะยังไม่เกิดว่างั้นเถอะ
นี่ไงรามยำดีมากนะ
เออ
เนี่ยใคร
นี่แสดงว่าไปซ้อมอยู่จ็อกกี้ยิมนี่ศิษย์รุ่นพี่นะผมศิษย์รุ่นน้อง
อืม ติดรุ่นพี่
รุ่นพี่
อ่า
ศิษย์รุ่นพี่กับป๋ามาด
อ่า
เออนี่ศิษย์
ใช่ใช่
รุ่นน้อง
พี่จ๊อกต่อยมวยนี่เป็นแชมป์กี่รุ่นเนี่ย
แบนตั้มสองรุ่น
อ๋อเป็นแบนตัมสองครั้ง
ที่เวทีมวยไอ้ หัวหมากไง
หัวหมาก
หัวหมากชิงแชมป์กับใคร
รามเนินหรือลุมพินี
ลุมไอ้ลาดดำเนินเส้นหนึ่ง
แล้วอีกเส้นหนึ่งอ่ะ
กับเรือนแพ เส้นหนึ่งมันใครวะ มันสองเส้นเขาสภามวยอาชีพแห่งประเทศไทยอ่ะ
อ๋อเป็นสภามวยอาชีพ
สภามวยอาชีพแห่งประเทศไทย
ที่ได้แชมป์ก็คือต่อยรายการแชมป์โลกกันดิ
ใช่ใช่ใช่เราไม่ต้อง
ชิงรายการแชมป์โลกสมัยก่อนมันจะมีอยู่
ไอ้แสบไงไอ้แสบกับบุลบุ๊กอะไรไอ้
แซ่บ
มอลบุ๊ก
บุ๊กไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กอะไรนะ
มอลบุ๊กมอลบุ๊ก
มันพูดเชียงใหม่เนี่ยเหรอ
ไอ้บุ๊กไอ้บุ๊กอ่ะรุ่นแรกอ่ะ
พี่จักพี่จอกต่อยมวยพี่จอกต่อยมวยนี่มี
ที่หัวหมาก
นักมวยขวัญใจไหมสมัยก่อน
โอ้ก็เยอะเหมือน
มี
มากไหม
กันเยอะเหมือนกัน
พิมพ์มาเล็ก
พี่มาร้านเล็กเนี่ยตัวสำคัญ
อืมตัวสำคัญเลยสร้างชื่อเสียง
ที่ชอบตัวสำคัญเลยตั้งสร้างชื่อเสียงให้สามารถอ่ะ
เออ
นี่นี่นี่ก็รู้นี่
นี่
พี่จอกต่อยมีใครเป็นไอดอลไหมรุ่นนั้น
ใครนะ
รุ่นนั้นนะมีใครเป็น
ชื่นชอบใครชื่นชอบใคร
ที่ต่อยมวยพี่ชอบใครมั่งนักมวย
ก็พี่ชีพนี่แหละพี่ชีพ
พี่ชีพเหรอ
อ๋อ
นี่แหละพี่ชีพนี่แหละ
เนี่ยนักมวยส่วนมาก
ก็เคยได้ตีกับพี่ชีพเลย
เคย
อ่า
ต่อยกับพี่
ต่อยด้วย
ต่อยต่อยต่อย
ชีพ
ก็ต่อยต่อยพี่
ต่อยต่อย
นักมวยทุกคนที่มารุ่นจ็อกกี้นี่จะต้องผ่านพี่ชีพหมดทุกคน
วิชาน้อยหมดอืม
ชนะบ่พ่อชนะบ่
แพ้พี่จอกแพ้
ไปลองของไง
เออลองยังไงลองยังไง
ก็ลองของก็แปลว่า ยกหนึ่งเนี่ย
อ่า
เออ
อ่า
พี่ชีพจะมาปังปังจับปังปังปังผลักไปเลย
อืม
อ่า
จะน็อกก็น็อกได้
อ่าอ่า
ยกสามอยากลองของก็มาเลยอ่ะ
อืมอืมอืม
อ่า
พี่ชีพก็ปัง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 ไอ้เหี้ยแม่งเสือกจุก
โดนต่อยท้องบ่
เอาขึ้นมาอะไรบ้านี่พี่ชีพสอนมวยตัวบ้านี่ทีบ
เออเออ
อ๋อ
สมัยนั้นนะ
แต่โดนโหเละวันนั้นโดนโห
ลงมาพี่
อืม
ปามาไอ้เหี้ย มึงเก่งนักเหรอ
ลองของเหรอ
ไอ้เหี้ยมึงเก่งแต่แกไม่กล้าตบหน้าแกต่อยมึงลองของเหรอมึงลองของเหรอแค่นั้นพี่มาดอะ
เออต่อยท้องต่อยท้อง อ่า ไม่ตบหน้าต่อยท้อง
ไม่พ่อไอ้คำว่า ขุนเข่าพลังม้าใช่ไหมมัน
ครับ
มายังไง
เป็นยังไงมันเป็นยังไงอธิบายคำว่า
ขุนเข่าพลังม้านี่
มันมายังไงฉายาเนี่ย
ถ้าม้าเนี่ยมันจะชอบ ตีปัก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 มันจะถีบอ่ะ
อืมอืมอืม
ตีที่เก่าไม่มีสลับ
อืม เออเออ
ถ้าตีปัก
ซ้ำ ซ้ำจุดเดิม
หัวใจเลย แถวนี้เลย
เออเออ
ความหมาย
ซ้ำจุดเดิม
หมายถึงว่าเวลาจับ
ไอ้ประเด็นศึกอะเห็นไหม
อ่า
มันตีไข่เรา
โอ้โห
ไม่ได้นอนสักไม่กินข้าวไม่ได้
ผมดู เอ
ดู
อ
โอ้โห
เดี๋ยวนี้เปิดดูก็
ยังเห็นอยู่ยังเห็นอยู่
ไม่มันจังไรชิบหายเลย ตีละปักอ่ะ
เออ
เห็นไหม
อ๋อ
แต่ถ้าไม่มีตีกระจับวันนั้นเสร็จ
อาจารย์ไปเรียนศึก
เห็นไหม
ผมดูอยู่
ยกสามอ่ะยกสามเกือบ
นี่
นี่ฝากเลยฝากเลยแล้วเบิ่งอยู่อาจารย์ไปเรียนศึก
มันเกือบน็อกอ่ะ
ฝากหน่อยฝากหน่อย
เจ้าตีก็จับค่อย
อย่าตีกันจับ
ฝากมาด้วย
เออ
นักชกถ้วยพระราชทาน
เจอมันเป็นกรรมการที่เราเนี่ย
อ่าอ่า
เคยเจอมันอยู่สมัยก่อนนะ
นักชกถ้วยพระราชทาน
อ่า
ชอบตีกันจับป๋า
ชอบตีไข่
จับตีกัน
สมัยก่อน
เขาไม่ห้าม
ก็ตีได้นะ
ตีได้สมัยก่อนตีได้ครับ
เอาเหรอไม่ฟาวเหรอ
ไม่ฟ้าว
ไม่ฟาว
แค่ไข่วะ
เอาเหรอ
จินต
เขา
ไข่วะที่
เดชศักดิ์นิรันดร์
ไม่ฟ้าวบอกอยู่
ไม่ใช่ที่ออกจากที่
จินตเดช
เขายังไม่ห้าม
ราชดำเนินอ่ะที่
จินตเดชศักดิ์นิรันดร์
อ๋อเหรอ
ใช่ใช่
ต่อยกับใครที่ใส่ไอ้ที่เอากระจับเป็นดาวใส่อ่ะ
มันใส่ดาวอ่ะ
ไอ้ชาตรีตีไอ้อะไรสิบประโยคนะเด่นนครนั่นแหละ
ใช่ใช่จำชื่ออะไร
อ่า
ตีจน
อันนี้เนี่ย
ตีแล้วกรรมการไปตรวจไงเข่าแตกนะ
ที่จำ เขา
อ๋อ
เขาติดไปติดดาวอ่ะ
แตก
ติดดาว
เขาเลยจับได้เลย
ใส่ดาวเขาจับได้ที่ราชดำเนิน
สมัยก่อนตีก็จับได้เขาไม่ห้าม แล้วก็ไอ้นักมวยคนนี้ก็เลยทำกระจับเนี่ยติดดาวแบบหัว
โอ้โหมันไข่ปึ้ง ปังเออ
ติดดาว
แหลมๆอ่ะ
พี่
มาตีกระจับก็หัวเข่าแตกหมด
พี่ผมถามพี่นิดนึงทุกวันนี้พี่ยังดูมวยตู้อยู่ไหมครับเห็นมั้ยไหม
แต่เราไม่ค่อยชอบ
อืม
ไม่ค่อยดูเลย
ไปเล่นมวยเราก็ไม่ค่อยชอบ
อ่า
ถ้าเล่นมวยสมัยก่อนเลี้ยงมวยนะจ๊อกกี้ยิม
อ่าอ่า
ที่อำเภอกระนวนนะ เราจะฝังในเลย ไม่เราไม่เล่นจากอื่น
อืม
ถ้าเอาไอ้นี่ลูกน้อง1,000อย่างเงี้ย ฝังในเราไม่มีการออกตัวเราดูไม่เป็นเราไม่
โอ้เล่นแล้วแช่เลยไม่มีการ
เออ
แช่
อ่า
ออกตัว
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ผมถามเนี่ยคือว่าพี่ดูมวยโทรทัศน์ทุกวันไหมดูแบบนี้จะแบบ
ไม่มีออกตัว
ถ้ามีถ้ามีนักมวยคนไหน
ดูเฉยๆอ่ะ
ลูกศิษย์ลูกศิษย์
ที่ ลูกศิษย์เนี่ย
อ๋อถึงดู
ต่อยถึงจะดู
ยัง ลูกน้องสมรักอย่างนี้
เออ
ดู
อืมอืม
อ๋อ
เพราะว่ามันคนรู้จักอ่ะ
อ่าอ่า
แรง
เราไม่ค่อยชอบ
อืมอืมอืม
ไม่ค่อยดูมวย
ผมที่ผมจะถามเนี่ยความหมายว่าทุกวันเนี้ย
ใช่ใช่ ครับ
มันเขาห้ามตีจับแต่พอมาห้ามปั๊บเนี่ยพอโดนมากนะผมจะถามว่า
โอ้ย
อาจารย์
โอ้อย่างเงี้ยโดนตีเด้งไปเด้งมาเลยโอ้โห
อาจารย์มวยดังๆอ่ะเคยชกกับใครบ้างไล่มาดิ
โอ้โหพี่จอกนี่
ป๋าชีพแล้วคนหนึ่งอ่ะ
โอ้ย ไอโพบ้างละแล้วก็พิชีพแล้วก็อะไรไออะไรอะไอ
โอไฟพิชีพ คุณผาดน้อย
หนองคาย
อุผาน้อยสองครั้ง
เคยไหม คุณผาดน้อยอ่ะ
เราเป็นไงเป็นไงผลเป็นไง
อุผาน้อยนี่ผูปีตีเลย
ทำไม
เตะก้านคอนะ
แพ้ แพ้พี่จ๊อกด้วยอ่ะ
เรามวยเข่าแล้วเตะก้านคอมันน่ะ
โอ้
พี่แดงบอกว่าไอ้เหี้ยมึง อะไรมึงให้จ๊อกเตะก้านคอได้เกือบลง
อ๋อครูแดงอืม
อาการผู้แดงอ่ะสมัยก่อนอ่ะ
อ่า
ได้หมูอ่ะ
อ่าอ่าอ่า
ถ้าเราคว่ำแข้งนี้หน่อยเรียบร้อย
น็อก อ่า
เราปัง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 เดินเข้าไปมันโดดใส่เข้าไปกัก ไอ้หมู
อ๋อชนะพี่หมูสองครั้งเลยเหรอ
โอ้โหแพ้ทางแพ้ทาง
สองครั้ง ก็ชิงกับมวยอีสานไงชิงกับมวยอีสาน
เนี่ยเดี๋ยวอยากถามไปนี่เหลือเกินเพราะกูสนิทเขาดี
ครั้งสุดท้าย
ทำไมตีพี่ชายผมก็นั่งขี้เลย น้องคายสอพัดสอน
โอ้ใช่ตายยัง
ตายแล้วพี่
ตายแล้วตายแล้วพี่ไก่ตายแล้วอืม
โอ้ตายแล้วตาย
พี่กายบอกหายใจไม่ออกแล้วเล่าให้ผมฟังเนี่ยเล่าฟัง
มันกลัวเราที่สุด ไอ้ไก่อ่ะ
กลัวพี่จ๊อกอะนะพี่ไก่อะเนาะ
โอ้สมัยก่อนนะ
เออ
เรามีหนังหน้าผากเสือ แค่นี้แหละ
หนังหน้าผาก
หนังหน้ากาก
ลงมาผากตะเกียบ
เสืออ๋อ
เสือ
อ๋อ
ทำกัน
หน้าผากเสือ
หนังหน้าผากเสือเสือโคร่งอะ
เสือโคร่ง ไอ้พ่อเหยียบแฟ้มให้
มา
พ่อเหยียบแฟ้ม
แต่ว่าดี
พ่อไอ้แมวอ่ะ
ครับผม
มันเตะเราก็เอาเลยปังปังมึงไอ้ไก่เตะเราเฉย
อืม
เราจับได้ก็ปัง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 น็อกไปเลย
ตีคามุมเขาเรียกตีคามุม
ตายไปเลย
ไอ้แข
<laughs> ตี
นพ่อเขาก็ไม่ใหญ่นะ
แต่ข้อแข็งข้อแข็งมาก
โอ้ยโอ้โหเนี่ย มึงดูไม่ใหญ่เฮียมึงจำนี่โคตรแข็งเฮียแข็งไปเลยเนี่ย
คือก็ถ้าเป็นมวยเข่าต้องข้อแข็งนะ
ก็เนี่ยข้อ
เนี่ยแหละที่เขาฟ้องเนี่ย
ไม่ บัส แกจะไปสอนลูกน้องแก ต้องเกาะ
เกาะอย่างเงี้ย เกาะเลยพ่อ
แข็งอ่ะ
อย่างเงี้ย
อืม
มาเอามาเลยอย่างเงี้ย
อ่านั่น
มือนี้เราก็ใส่เข้าไปอย่างเงี้ยมึงจะไปไหนอ่ะ
อืมอืมอืม
อืม
มึงจะถอดก็ถอดไม่ได้แล้วก็
อ๋อ
อืม
มือหนึ่ง
แกแข็ง
เกาะคอให้มันแน่นที่สุดเลย
ล็อกมือ ใช้หัวด้วย
ให้มันใจขาดเออ
ไม่เพราะพี่จ๊อกนี่แกคอแข็ง
แกคอ
คือ
ผมดูพี่จ๊อกหลายครั้งนะ
ล็อกเข้าไปเลย
ผมดูหลายครั้งอะสมัยนั้นน่ะ
ล็อกเข้าไปเลย ข้อตรงนี้ล็อกเข้าไปคอเข้าไปตรงนี้มันจะไปไหนน่ะ
ล็อก
อ่าอ่า
แล้วก็หัวดันใช่ไหมพ่อ
ว่าโอ้นี่ดุดเข้าไปเลยนี่
เมื่อครีมล็อกอะไรเงี้ยไหมครีมล็อก
เออใช่ใช่ใช่
เห็นไหมเห็นไหม แกล็อก
อ่า
แล้วหัวดัน
ล็อกอย่างเดียว
อ่า
หัวดัน
พ่อดูจากผมข้างหน้าแกร่วงหมดเลย
เออ ดันเงี้ย
พี่จ๊อกตอนพี่จ๊อกต่อยนี่ค่าตัวสูงสุดเท่าไหร่
ได้แสนสองครั้งมั้งตอนนั้นมันได้กับนรงน้อยเลย
ถึงมือถึงมือถึงมืออะนะ
ถึงไม่ถึงมือก็เขาจะเอา 40% ไง
อ๋อ
ไม่บางทีรับถึงมือเลยกี่เท่าไหร่พี่อยากรู้
ปามาสก็
20
20
พาเสิร์ต
ปาเสร็จก็20 เราได้60
อืม อ๋อ
ได้สองครั้ง
อ๋อ
ได้กับพี่ชีพกับนรงน้อย
แล้วได้เงินเวลามาหัวหน้าค่ายมีติดไหม
ห้าหก แต่เขาไป40
อืม
เราได้60
อ่าอ่าอ่า
แล้วก็ตามประเพณี
นี่ครับ
ฮะ อะไรเนี่ย
ไม่
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวจะตัดก่อน เออบอยใส่ให้พี่จ๊อก
เดี๋ยวนี้ ลูกอยากให้ไปกินน้ำกินท่ากิน
เดี๋ยวเขาไม่ต่อแล้ว
เดี๋ยวตัด
เขา จักเขาอยากเห็นหน้าพี่น้องมายามอันบักอ้วนบักต้องอ่ะโคตรสุนทรีนั่น
ว่าแม่ผมไปงานต่อ
เดี๋ยวต้อง1718อ่ะ
18นี่
ขอเดี๋ยว
มันยอดแล้ว
เอาเป็นยอดที่สุด
18นะ
เรายังรู้ตัวตัวเองเลยว่า
อืม
ยอดที่สุด
อ่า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 
ใครจะมาเอ้ย
ไม่
เราจะมาทำอะไรมัน ก็แข็งไปหมดอะดูหน้าตาก็หล่อสมัยก่อนนะ
อืม อ๋อเหรอ
เฮ้ยแฟชั่นเลยนะเนี่ย
เอาจริงๆ
ผมชอบพี่จ๊อกนะชอบการแต่งตัวพี่จ๊อก
เออมัน
ตัวใหญ่
อ่ากางเกงก็ดึงขึ้นมาถึงเนี่ย
แฟชั่นตัวใหญ่ แรงเลอร์
แรงเลอร์
สมัยก่อนตัวละ
500-600 นะสมัยนั้น
500 กว่าบาท
500-600
550มั้งแรงเลย
600 เออใช่เออสมัยก่อนแรงเลอร์นั้น
แรงเลอร์แม็กเอ้ยลีมาก่อนลีกับแรงเลอร์ดัง
เออลี
โอ้ยเขาแต่งตัวดีวัยรุ่น
ขามา วัยรุ่น
มาเรียกว่าไปไหนถ้าไม่ใช่เขาไม่รู้เรื่องมวยโดนยำแน่
ครับ
แล้วก็ตัดผมนี่มันจะเป็นทรงโมฮอคอะไร
อ่าใช่ใช่
สมัยก่อน
คือเชื่อครับเชื่อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งตั้งแต่เราเข้ามาในเขตอำเภอกระนวนนี่ครับ
อืม
เขาบอกว่า จ๊อกกี้ศิษย์กันภัยเนี่ยเขาบอกรวยที่สุดในย่านนี้ <laughs> รวยที่สุดในย่านนี้นั้นใช่แม่นป่ะพ่อ
แล้วว่าช่วงนี้ พี่จ๊อกต่อยมวยนี่เหลือเยอะไหม เดี๋ยวถามพี่จ๊อกต่อยมวยนี่เหลือเยอะไหม
ไม่เหลือเท่าไหร่หรอกมันไม่เท่าไหร่มันใช้สมัยก่อน
พออยู่พอกิน
พออยู่พอกิน
อ๋อแล้วเราก็มาหาเพิ่มเติมเอา
เพิ่มเติมตอนนี้ลูกอะไรค้าขาย
ครับ
สมัยก่อนเราก็ไปขายก๋วยเตี๋ยวตั้งแต่ลูกยังตัวเล็ก
ขยันขยันทำทุกอย่าง
พี่จ๊อกมีลูกกี่คน
ๆมีลูก3 คน
ผู้หญิง
เมียคนนี้นะ
อ่าผู้หญิงกี่คน
ผู้หญิงเนี่ยคนโต
อ๋อแล้วผู้ชายสองคน
ครับ เฟี้ยไปเอิ้นไปเอิ้นกระเทยมานี่เนาะ
อ๋อลูกชายสามคนโตเท่าไหร่ผู้หญิง
มาถ่ายรูปมา คนโตอายุสาเท่าไหร่สาอายุเท่าไหร่
อ๋อ40แล้ว
คนโตไม่มีลูกเหรอ
แต่งงานแล้วใช่ไหม
เอิ้นแค่มานั่งบักเคน
อืมอืมอืม
โอ้เก่งแรง
คื อประวัตินะครับประวัติคือ
ไอ้ลูกคนหนึ่งมันจะเป็นคนแคะ คนไม่เต็มร้อย
อืม
แต่ไอ้ลูกคนกระเทยเนี่ยสวยนะ
คือประวัตินะครับจ๊อกกี้ศิษย์กันภัยนะครับหรือว่าขุนเข่าพลังม้านะครับประวัตินี่เคยปะทะยอดมวยในตำนานเยอะแยะแต่บั้นปลายทุกวันนี้นะครับอยู่สุขสบายดีมาก
อ่า สุขสบายฮะ
ครับ
วันๆก็นอนดูวัวดู
นั่ง
ควาย
ควายเนี่ยก็รักนะครับผมถือว่าเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนักมวยนะครับก็ในละแวกนี้ก็เรียกว่าอยู่ในขั้น
ชม
เศรษฐีเลย
ขั้นเศรษฐีอยู่
เศรษฐี
พออยู่
ตอนนี้ฮะ
เลย
พอใช้
อำเภอกระนวน
เออเออ
พออยู่พอกิน
พออยู่พอกิน
พอ
อืม
อยู่พอกินอย่างแรง
เออ
แล้วพ่อ
ครับ
นี่ชกมวย อายุ
พี่จ๊อกต่อยมวยต่อย
เกือบ 70แล้วอ่ะ
ต่อยมวยหลายร้อยไหม
โอ้ ประมาณนั้น
อ่าประมาณ
จำไม่ได้ ตั้งแต่บ้านนอกก็ราชดำเนินนี่มันราชดำดินนี่ก็ ก่อนเข้ากรุงเทพนี่ต้องไปอยู่ภูเขียวก่อนนะ
อ๋ออ๋อ
ต้องไป เป็น
ภูเขียวชัยภูมิอะนะ
สิงห์ทสก่อน
อ่า
สิงห์ทสคือธนาคารออมสินน่ะไปอยู่กับธนาคารออมสินกับบุญชู
อ่าอ่าอ่า อืม
แล้วก็จะมีคนคนหนึ่งน่ะคนจตุรัสอ่ะที่ไรอ่ะ จะหรือจะแกจะเอาไปขายเรียกกับกองสมัยมันไม่รู้จักนะ
อ่าอ่าอ่า
จะเอาไปขายพี่เสิร์ชเนี่ย
อืม
พี่เสิร์ชเชียงไปก็เลยไปต่อยพระประแดงครั้งแรก
กันไป
โอ้โหเก่งผอมๆหัวโตๆ
อืม
เก่งสมัยนั้นนะ เป็นมวยเข่าอย่างเดียว
เข้าอย่างเดียว
คือ
ดังไปเราไปตีลุมพินีตีลุมพินีไปต่อยลุมพินี สองครั้ง ลงดาราหน้าใหม่สมัยก่อนดังนะ
ดังนะถ้าลงดาราหน้าใหม่นี่ต้องดังแล้วนะ
ดาราหน้าใหม่เรา ดาราหน้าใหม่นี่ต้องดังที่สุดนะสมัยก่อนอ่ะ
อ่าอ่า พี่จ๊อกนี่ต่อย
ก็ดังมาเรื่อยๆเลย
พี่จ๊อกต่อยมวยนี่เจ็บตัวสุดใครอ่ะมีไหมเจ็บตัวสุด
ก็ไอเสร็จนี่แหละ
เสด็จอ๋อที่แดง
เล่นเลย
ที่มันตีกับจับเรานี่แหละ
กระจับอะนะ อ๋อนั่นน่ะคือ
ไอ้น้ำสารแล้วดูวิดีโอ
ฝังใจเลย
ต่อยากเหรอพ่อใครต่อยากสุด
เออ
ไอ้นรงค์ชื่ออะไรวะ
ใครนะ
ไอ้นรงค์ชื่ออะไรวะ
อ๋อ
ที่น่าน
ไอ้นาดมีไอ้นาดนี่แหละ
พี่นาคอ่านรงค์น้อยเกียรติบัณฑิต
แพ้มันสองครั้ง
อ๋อ
ต่อยมวยระดับยอดมวยไทยชั้นคนเลยเนี่ย
ก็มีแต่ประทะแต่ยอดมวยทั้งนั้นเลย
ยอดมวยก็รุ่นเนี้ยยอดมวยทั้ง
ย
ก็
อด
นั้นน่ะ
สมัยก่อนมันยอดมวยเลยสมัยลาดเนินอ่ะ
มวยชั้น
สมัยนั้น
ไอ้นาดมันของป้าเสย
ของโกหงโกเฮง
181920
โอ้โหเองก็
โกหงโกหงนะโกหงอ่ะเรา
มีไอ้นาดนี่แหละ
181920 เนี่ยชุดพวกเนี้ยดังสุด
มีไอ้นาดนี่แหละ ที่ต่อยยากที่แพ้มันสองครั้ง
พี่นาคเนี่ยต่อยยากอ่ะ อ่าอ่าอ่า แล้วไฟประทับใจอะมีไหมต่อยมวย
โอ้ประทับใจกับอะไรของเสยที่ท่าวอนอ่ะไออะไร
บางมดเหรอ
ไม่
เอาไหมเก่งกาจป่ะ
ไอ้บางมด ไอ้มดเราโดนเตะก้านคอนะ
เหรอ
ลงเลยทำไมเราเก่งจังตอนนั้น
อ๋อพี่จ๊อกเตะก้านคอบางมดด้วยเหรอ
อ๋อพี่สองตีกันว่าบางมดเลย
มันเตะก้านคอเรา
อ๋อคิดว่าพี่จ๊อกเตะเขา
ไอ้บางมดอ่ะ บางมดอ่ะ
อ่า
ลงปั๊บ แล้วก็ลุกขึ้นเลย
อืม
ดีดยังปฏิหารย์จริงแล้วก็จับตีมัน
อ่า
ชนะ
เกือบน็อกเกือบน็อก
อ๋อ
ชนะ
พี่จอกเคยต่อยเก่งกาจไหม
โอ้ก็เกกาก็มันเอาพัดวัสลินใส่มันสมัยมันทรงผมเนี่ยทรงผมยาวๆมัน
อ่า
เออ
วัสลินใส่แล้วจับคอนไม่ได้
ลื่น
ลื่น
อ๋อต่อยก็เก่งกาจ
ไอ้เกกาน่ะ
นี่รุ่นหลานแล้วมั้ง
แพ้ชนะแพ้เหรอแพ้เหรอ
แค่
วะ
ไม่เก่งกาจก็99นะอ่อนกว่าพี่จ๊อก2 ปี
เก่งกา อ่อนก็เรา
เก่งกาจ
เก่งกาจเกียรติเกรียงไกร
เออใช่
ก็ไอ้ติ๋มอ่ะ
ไอ้ติ๋มนั้นมันเก่งกล้า
อ๋อ
เออไอ้ที่
ไอ้ติ๋มไม่เก่งกล้า
ใช่
มันเป็นน้องไม่ใช่เหรอ
ติ๋มน้อง
ไอ้เก่งกล้าน้อง
เออเก่งกล้า
เก่งกาพี่อ๋อ
เพราะบาง
พี่
พี่ก็ต่อยทั้งสองคนด้วย
ล้อก็ 99บางล้อ99
ใช่ ใช่
อ่อนกว่าพี่จ๊อก2 ปี
พี่ต่อยสองคนเลยป่ะทั้งพี่ทั้งน้องเลยไหม
3 ปีดิ
ไม่เก่งกล้าไม่ต่อยมันคนละรุ่นสมัยก่อน
เออกูว่าคนรุ่นใจ
อืมคนละรุ่น
เกรด
อ๋อ
พูดง่ายว่าเกรดไม่ถึงเราหรอก
ใช่ใช่ใช่คนรุ่น
ไม่ถึงไม่ถึง เก่งกล้าเกรดไม่ถึง
มีพี่เสยก็จัดพี่เสยจัดก็แกเป็นคน
พี่ใส่สมัยก่อน
จัดมวยเนี่ย
อ่าอ่า
เขาเอา
ศึกมุมน้ำเงิน
ตึกมุมน้ำเงินรู้มันจุก
เราก็เป็นเด็กพี่เสย
ก็70แล้วนะดูแบบแข็งแรงมาก
อืมอืมอืมยังแข็งแรง
ใครบอก
69 68 6 68จะเข้าเนี่ย
อ่าอ่าอ่า68
68จะเข้าเนี่ย
แข็งแรงมากนะครับ
สภาพ 68กับ60เนี่ยราคาอะไรวะตอนนี้
ดูไว้ดูไว้นี่ครับ
ใครไปก่อนเนี่ย
มึงก็ไปก่อน
ไม่ฝากถึงนักมวยทุกเพื่อนผมหน่อย
อ่า
ดูไว้นะครับแซมสัน <laughs> นี่เขาอายุจะ70เนี่ยจะคุยรู้เรื่องเลยนะครับ
อ่าแล้วใครคุย
เออแข็งแรง
แต่คอเล็กแต่คอเล็กอีก
ไม่รู้เรื่อง
อีกคนหนึ่ง
อ๋อ
โอ้โหนี่ก็ นี่จะ70 80ยังคุยรู้เรื่องยังแข็งแรงเลย
เราจะเอาเรากล่าวว่าจะ 2,000 ปีนะ
อยู่ถึงเหรอ
คิดว่านะก็แบบหนังจีนไง
อ๋ออยู่2,000 ปีเลยนะ
อยู่2,000 ปี
ก็แบบหนังจีนไง
โอ้ยพี่แข็งแรงจริงว่ะ พี่นี่นะเอาผม60ไอ้มาราคาแล้วว่าใครไปก่อนเนี่ย
มึงอะไปก่อนแน่
อ้าวนะครับอ้าวนะครับก็คือตำนานมวยอีกคนหนึ่งนะครับตำนานมวยเมืองขอนแก่นจริงๆแล้วเมืองขอนแก่นเนี่ย
เมืองมวย
ก็ถือว่าเป็นเมืองมวยนะครับมีใครบ้างอ่ะมีผุดผาดน้อย
ผาดน้อยจ็อกกี้พระเด็จศึกจิตติ
จ็อกกี้ เด็ก โอ้โห
สมรัก
โอ้โหเยอะแยะเยอะเยอะ
อุ้ยมวย
เยอะ
เยอะมาก
เยอะแยะ
มีแต่โคตร
เยอะจำไม่ได้
นี่ยังไม่พูดอีกเยอะนะไอ้พวกมวยขอนแก่นนะรุ่นเก่าอ่ะ
ไม่รุ่นเก่าๆอ่ะรุ่นเก่าถือว่าเป็นตำนานมวยสมัยก่อนค่ายมวยดังๆก็เยอะ
ไม่ มันต่อยตามยกมันอยู่ขอนแก่นมันใครวะ
แมวน้อยแมวน้อยแมวป่า
แมวป่าแมวป่า
แมว
แมวป่าแมวน้อย
ตีกับฝรั่ง
แมวป่าได้แมว
ถือว่าเป็นตำนานมวยก้องก้าวไกลกับขอนแก่น
อ่า
โอ้เยอะเยอะ
วันวิเศษแก่นนสิงห์โอเยอะครับรุ่นเก่ารุ่นใหม่
เนี่ยยอดมวยทั้งนั้นอยู่ขอนแก่นเนี่ย
แล้วก็คุณพ่อจ๊อกกี้ก็ถือว่าเป็นตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับก็ในการดูแลรักษาสุขภาพ
สุขภาพดี
แล้วก็บั้นปลายชีวิตก็มีความสุขตามอัตภาพอ้าวพ่อฝากถึงเพื่อนๆนักมวยหน่อย
อืม
เออ
คิดว่าไผ่แห้ง
เด็กรุ่นใหม่อะไรเงี้ย
ไม่ต้อง
เด็ก
มาดูกัน
สอนหน่อย
เอาพวก
เยอะนะเนี่ยช่อง
แต่ว่า
ก่อน
ออฟทะเล
แต่ ป๋าจะบอกว่ารุ่นใหม่รุ่น ลูกรุ่นหลานเนี่ยให้รักษาเนื้อรักษาตัว มีเงินมีทองถ้าต่อยได้แล้วก็เก็บ ฝากไว้ถ้าเราแก่ตัวไปแล้วเราจะไม่มีใครช่วยเรา
อืม
ถ้าเราแก่ตัวไปแล้วเราไม่มีใครช่วยเราหรอก
ในรุ่นใหม่ฟังไว้
เรา รุ่นใหม่ให้จำไว้ ให้
โอ้ยจะมันอยากไปซอยเนาะ
เก็บเงินเก็บทอง
ครับ
ม่วน
แล้วจะเป็นนักมวยดัง
จะเป็นนักมวยดังต้อง
ต้องอดทนขนาดไหน
คนจะเราก่อนเราจะมาถึงขนาดนี้มันจะมาแบบไหนแบบไหนก็ไม่รู้นะ
อืม
แล้วจะตายมันตายเร็วด้วยคนตัวนี้
อืมอืม
ตื่นขึ้นมากูยังเหลืออยู่เหรอ
เออ
อยากฝากถึงเพื่อนรุ่นไหนบ้างชื่ออะไรบ้างฝากได้เลย
นั่นแหละ
เนี่ยนะ
เราดูกันหมดเลย
เพื่อนคิดถึงเพื่อนคนไหนบ้างรุ่นเดียวกันเนี่ย
ไอโพ อะไรพวกเด็กๆรุ่นเดียวกัน
อ๋อพี่โพก็ยังนั่น
ฝากอะไรถึงพี่โพ
ไอโพมันอยู่เปล่า
พี่โพยังอยู่คุยฝากได้เลยนะ
อยู่พี่
ไอโพเอ้ย
เออ
ไอโย่งมึงสบายดีอ่ะให้รักษาเนื้อรักษาตัวนะเพื่อน
เออ เออ
เออ ประเด็นซิกอ่ะ
ประเด็นเสีย
ย้อนยุคกันใหม่ไหม
มึงเอาอีกป่ะเอ้ย เสร็จมึงเอาอีกป่ะ
พี่พระเด็จศึก
อยู่นี่
เอาอีกไหม
ดู
เขาแข็งแรงนี่เดี๋ยวนี้
เออ
ตีได้หำ
เอาอีกไหม
จนนี่จนอายจนโวจนมาเป็นหมันเลย
เออ
เอาเมียบ่ได้ลูกอีกแล้ว
ตีกับจับพ่อตีกับจับใช่ไหม
ตะวัดตะวันตี
พี่พระเด็จศึกไปตีพี่จ๊อกกี้จนเป็นหมันเลยนะ
จับ เป็นหมัน
จำเอาไว้นะ
ไม่มีลูกไม่มีความสามารถจะไม่ได้ลูกอีก
นี่เขาแขนทุกวันนี้เขาอยากย้อนยุคย้อนยุคท่าเลยท่าเลย
ย้อนยุคว่าเอ้ย
ย้อนยุคไหม
เอาไปราชดำเนินลุมพินีก็ว่ากันไป
นี่คือขุนเข่ารุ่นพี่
เอาอีกไปอีก อยากแก้มือใครอีกฝากถึงใครอีก
โอ้มันไม่เป็นหลายคนจะไม่รู้จะฝากถึงใครจำชื่อไม่ค่อยได้
ฝากถึงป๋าชีพไหม
ไม่ต้องละปัดชีพไปแล้ว
โอ้ยปาชีพไปไม่ไปปาชีพไปแล้วได้ยิน
ไปแล้ว
ปัดชีพไปแล้วปัดชีพไปแล้ว
ข่าวอยู่ ได้ยินข่าวอยู่
โอเควันนี้
อ้าววันนี้ขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณอาจารย์ครับ
ป๋าพี่จ๊อก
ครับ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 
พี่จ๊อกครับผมขอบคุณมากที่ให้ช่องมอสทะเลมา
ก็ ครับผม
ครับ
สัมภาษณ์
ครับ
แล้ววันนี้ผมก็เลยพายอดมวยมาทั้ง
ก็คิด
นี่ถือว่าได้มาเยี่ยมเยียนขุนเข่ารุ่นพี่
3 คนเลย
คิดถึงมากครับถือพี่อาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
เดี๋ยวให้พ่อพาไปดู ควาย
คุย
เว้ย
ตัวละ300,000ไปดูใกล้ๆเลยพ่อ
ไม่ ตัวนี้ถ้าเลี้ยงดีๆนี่เป็นล้านนะ
ล้าน
ควายสวยงาม
ดีครับครับ
มาดูควายพ่อ
ไปลองดู
จากกันเลยครับเดี๋ยวมาดูควายพ่อ